สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ พิมพ์หลังยัน5นะครับ หลังยัน5นะครับ องค์นี้เป็นหลังยัน5ครับ ดูและชมครับ ผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในครับชมฟังด้วยนะครับ นี่เป็นเหรียญ ยันหลังยัน5ปี2469นะครับ ครับ ครับเป็นเหรียญต้องคมชัดลึกอย่างนี้นะครับ โลหะของความเก่าของโลหะนี่ท่านต้องดูนะครับความคมชัดลึกต่างๆนี่ครับ ริ้วรอยต่างๆนี่ครับเส้นขนตาม ขอบเหรียญนี่ครับตามกระหนกต่างๆนี่องค์นี้จะเยอะมากนะครับรุ่นนี้เขาจะ มีเส้นขนเยอะมากครับตามองค์พระต่างๆครับตามตัวหนังสือครับ ต้องดูให้ละเอียดนะครับเป็นขนรัศมีการปั๊มครับ การปั๊มกระแทกแล้วมันเกิดปฏิกิริยาครับ ครับท่านต้องเข้าใจในการดูด้วยเข้าใจในการพิจารณาด้วยนะครับ พิจารณาอย่างเข้าใจแล้วครับชมอย่างเข้าใจครับ นี่เป็นเหรียญ <coughs> หลังยัน5 2469ครับ <coughs> ดูครับดูและชมครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจและพิจารณาไปด้วยกันครับกระหนกข้างต่างๆนี้ครับ มันมีของฝีมืออยู่นะครับ รุ่นนี้เป็นขอบเลื่อยทั้งหมดเลยครับ ครับท่านต้องพิจารณาเรื่องขอบด้วยนะครับขอบเลื่อยครับ ครับ ความเก่าก็ต้องพิจารณาครับโลหะนะครับ มันจะเป็นสีกาแฟเข้มๆครับ ครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับตามกระหนกข้างต่างๆตามองค์พระนี่ครับ เส้นขนก็จะเยอะนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมจะถ่ายทำให้ชัดๆครับใกล้ๆกล้องให้ท่านดูครับรัศมีการปั๊มครับ เส้นขนต่างๆตามขอบพวกนี้นะครับท่านต้องดูครับพิจารณานะครับทื่อๆอยู่ไม่ใช่นะครับ ฝีมือการก๊อปมาตั้งแต่ปี35 36นี่มันก็ทำได้ฝีมือดีนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังต้องพิจารณาอย่างมีสติครับ ครับพิจารณาละเอียดถี่ถ้วนนะครับจึงจะได้พระแท้นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจพิจารณาอย่างละเอียดด้วยนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างจะมีราคาอยู่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นยัน5ครับ2469ครับเป็นค่อนข้างจะหายากนะครับไม่ค่อยพบเจอแล้วครับในตลาดครับ มีแต่บวมๆเบอร์ๆครับ ครับตุยๆครับ เหรียญก็จะเนียนนะครับคมชัดลึกครับ เหรียญปั๊มก็ต้อง เนียนนะครับไม่บวมเบอร์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับผมถ่ายท่านให้ดูชัดๆครับ รัศมีต่างๆท่านพอเห็นได้นะครับ ครับ รัศมีแสงต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในเหรียญนะครับความคมชัดลึกครับ ครับ ต้องดูครับดูเป็นองค์ประกอบด้วยรอบเลยครับ อย่าไปดูจุดใดจุดหนึ่งที่เขาชี้บอกท่านให้ท่านดูตามเขานะครับ ท่านต้องพิจารณาอย่างมีสตินะครับ พิจารณาด้วยปัญญาตัวเองครับจึงจะได้พระแท้ครับดูครับชมครับคมชัดอย่างนี้ก็ของใครก็แท้ครับ ไม่ใช่แท้ที่องค์เดียวที่ผมถืออยู่นะครับ ท่านต้องชมครับ ฟังอย่างมีสติครับ ครับ ครับ ดูไปด้วยกันครับ ชมไปด้วยกันครับ พิจารณาไปด้วยกันครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามกันครับ ไม่ใช่ให้ท่านปล่อยวางนะครับ นี่ครับ เส้นขนต่างๆครับ ตามองค์พระนี่เขาเยอะมากนะครับ ท่านต้องดูนะครับเขาเรียกว่ารัศมีปั๊มครับ ปั๊มกระแทกครับ สมัยก่อนมันเทคโนโลยียังไม่ทันสมัย แต่มันก็ทำได้ถึงขนาดนี้แหละครับ ครับ ที่ทันสมัยมันติดตามได้ไหมครับ ตามทันไหมครับ ตามโบราณทันไหมครับ ถอดแล้วมันจะเหมือนไหมล่ะครับ นี่ครับ เส้นต่างๆนี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ ชม ฟังได้พิจารณาครับ ตั้งสติครับ พิจารณาครับ ครับ แล้วฟังนะครับ ถ้าใครมีเอามาลงครับ อย่างนี้แท้แน่นอนครับ ครับ ความคมชัดลึกต่างๆนี่ครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาติเหรียญนะครับ เขาจะเป็นรัศมีนะครับ ถ้าต้องดูให้ออกนะครับ เหรียญต้องปัดนะครับ เอาแปรงขนนะครับ แปรงขนแปรงขนสัตว์ แปรงทาสีนะครับ ที่เป็นขนสัตว์นะครับ ปัดครับ ปัดครับ ปัดแล้วทำความสะอาดครับ รายละเอียดจะชัดเจนมากครับ ท่านต้องทำให้สะอาดแล้วก็จะเห็นรายละเอียดครับ สึกๆบวมๆเบอร์เนี่ยเป็นการอำพรางการซื้อขายหรือไม่นั้น ท่านต้องไปพิจารณาเองนะครับหาข้อมูลเองนะครับ ครับ เอาเหรียญสภาพใช้นะมันเก๊สภาพใช้มันไม่ใช่หรอกครับ มันต้องดูครับ ความคมชัดลึกครับ จะสะสมและเก็บและใช้เนี่ย มันต้องเห็นของรายละเอียดได้ครบถ้วนนะครับ จึงจะได้พระแท้ครับ ใครมีเอามาลงนะครับ ครับ นี่ครับ อย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ไม่ใช่แท้องค์เดียวที่ผมถืออยู่นะครับ ครับ ท่านไม่ได้สร้างองค์เดียวครับ ท่านสร้างไม่รู้กี่ร้อยกี่พันองค์กี่เหรียญกี่พันเหรียญนะครับ เพราะสมัยก่อนประชากรก็ไม่เยอะหรอกครับ มีไม่กี่ล้านคนครับ ครับ สมัยที่ท่านสร้างเหรียญ69เนี่ยครับ ประชากรก็ประมาณไม่เกินอาจจะ4-5 ล้าน 5-6 ล้านแล้วครับ ครับ ครับ แต่ปัจจุบันนี้มันตั้ง70 60กว่า70 ล้านครับ เหรียญมันจึงหายไปครับ มันอยู่กับบ้านผู้มีบารมีนะครับ เหรียญพวกนี้ครับ เขาไม่ออกมาให้ใครดูหรอกครับ ครับ พวกที่ได้ของแท้ไปก็เอาไปก๊อปหรอกครับ เอาของเก๊มาขายกันเยอะแยะเลยหลากหลายนะครับ ท่านจงพิจารณาอย่างมีสตินะครับ ผมไม่ได้ไปเจาะจงว่าใครนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยกันนะครับ นี่ครับ เหรียญอย่างนี้ถึงจะแท้นะครับ คมชัดลึกครับ เหรียญบางครับ เหรียญขอบเลื่อยนะครับ ครับ เหรียญนี้จะไม่มีหูติดนะครับ นี่ครับ รูหูนี่ครับ ไม่มีติดนะครับ 69ครับ ติดแต่67ครับ เหรียญทองแดงทั้งหมดมีติดทุกเหรียญครับ จะหน้า4หลัง3หน้า2หลัง3หน้า2หลัง4มีทุกเหรียญครับ ตามที่ผมเจอนะ ส่วนตัวผมนะครับ ครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ต้องพิจารณาเองแล้วครับ ครับ พิจารณาอย่างละเอียดนะครับ มาชมด้านหลังกันครับ ครับ นี่เป็นหลังยัน5ครับ2469ครับ รายละเอียดต่างๆหูเหรียญท่านก็ต้องดูด้วยนะครับ การปั๊มนี่ครับ บางทีมันล้มครับขอบมันล้มอะไรท่านต้องดูให้เป็นนะครับขอบล้มยังไงท่านต้องพิจารณาครับความคมชัดลึกยังไงท่านต้องพิจารณาอย่างมีสติครับ ครับดูเห็นไหมครับเป็นรัศมีเพียต่างๆครับ ความแบนความสวยครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับถ้าเหรียญไม่สะอาดนะครับใช้แปรงขนนะครับขนสัตว์นะครับ ที่เขาทาสีแปรงทาสีครับหาซื้อแปรงทาสีที่เป็นขนสัตว์นะครับปัดจะออกครับ เห็นครับชัดอย่างนี้ครับ บางเหรียญสวยครับสวยมากเลยครับ ปัดฝุ่นออกครับแล้วถ่ายทำครับ ให้รู้ครับใครมีอย่างนี้เอามาลงครับ2469ครับ เป็นเหรียญแท้แน่นอนครับอย่างนี้นะครับ ครับ ครับเหรียญนี้ผมได้มาหลายสิบปีแล้วนะครับ ครับ ครับเหรียญในตลาดครับมันไม่มีไม่พบไม่เจอครับของแท้หาน้อยครับ นอกจากบ้านมีผู้มีบารมีหลายท่านนะครับ ส่วนมากอยู่กับชั้นผู้ใหญ่ครับ ครับผู้ใหญ่ครับ เป็นข้าราชการเก่าครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับพิจารณาด้วยครับ นี่ครับเหรียญ69ครับ หลังยัน5ครับนี่นะครับหลังเขาเรียกเหรียญยัน5ครับ นี่ครับ นะโมพุทธายะครับ นี่ครับนะ โมพุทธายะครับ ครับอุณลมครับบนล่างครับอุล่างอุบนครับ ครับดูครับเขาเรียกหลังยัน5นะครับ2469ครับหลวงปู่นี่คือเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ ครับ เป็นเหรียญรุ่นยัน5 2469ครับนี่ครับเขาเขียนบอกไว้อยู่ครับปศครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับต้องอย่างนี้ครับ เนียนแบนคมชัดลึก ครับ สวย ขอบไม่ล้ม ดูให้รายละเอียดต่างๆครับเป็นขอบเลื่อยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ครับเดี๋ยวหลวงปู่เอี่ยมผมลงไปหลายเหรียญแล้วครับ ท่านไปติดตามเลยนะครับคลิปผม พิมพ์คำว่าเจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ ท่านจะออกท่านจะ YouTube ก็ออกมาเลยครับให้ท่านชมครับ ครับ กดเข้าไปครับ ชมครับหาความศึกษาไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ครับถ้าใครมีสวยกว่านี้ก็เอามาลงนะครับ ครับ ครับ ถ้าอย่างนี้ของใครก็เอามาช่วยกันลงครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับมาดูขอบข้างกันนะครับ นี่ครับ ขอบข้างเห็นไหมครับนี่เป็นขอบเลื่อยเห็นไหมครับ เป็นรางรถไฟเลยครับเป็นไม้หมอนรถไฟเลยครับ เป็นรางรถไฟไม้หมอนรถไฟเลยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับขอบเลื่อยครับ เลื่อยต้องเป็นอย่างนี้ครับ ดูและชมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ผมหมุนให้รอบๆดูก็เลยดูเลยครับ ให้ท่านชมได้พิจารณาเองครับอย่างมีสติครับ ครับ เห็นไหมครับขอบเลื่อยครับ นี่ครับ เป็นรางรถไฟเลยครับ ถ้าเป็นขอบตัดไม่ใช่นะเป็นของก๊อปของเก๊ของเลียนแบบของแถดถอดพิมพ์ครับ ท่านต้องชมอย่างมีสติเลยครับ พิจารณาอย่างมีสติครับและปัญญาของท่านเองครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับครับทุกวันนี้สตอรี่มันเยอะแล้วครับ ครับเราก็พูดอะไรมากไม่ได้หรอกครับเป็นสิทธิที่ใครจะทำอย่างไรครับ ใครจะทำอะไรก็ทำไปครับ เอาของจริงๆมาลงครับไม่อายชาวบ้านหรอกครับ ไม่อายสังคมหรอกครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเหรียญเก๊มาลงครับมันอายสังคมครับ เขารู้ครับคนรู้เขาเป็นเขามีเยอะครับ คนที่เขาเก่งกว่าผมก็เยอะนะครับ นี่ครับเหรียญอย่างนี้ถึงจะใช่นะครับผมชั้นลึกครับ ครับมาชมด้านหน้าต่อครับ ครับนี่ครับ ความคมชัดต่างๆท่านต้องดูครับเป็นองค์ประกอบนะครับ ครับใครมีอย่างนี้เอามาลงครับ อย่าเก็บเอาไว้เฉยๆนะครับ ครับปัดทำความสะอาดดีๆครับเอามาถ่ายทำให้เขาดูให้มันชัดๆครับ เส้นรัศมีต่างๆนี่หรือเส้นขนอะไรต่างๆนี่ มันจะเห็นชัดอยู่ครับถ้าเหรียญสะอาดครับ ถ้าเหรียญใช้เหรียญเก๊ๆบางทีมันเอาไปทำบอกสภาพใช้นะครับ เป็นกลอุบายหรือไม่ท่านลงไปหาข้อมูลเองนะครับ ครับต้องพิจารณาเองครับพระอย่างนี้ครับ มาช่วยกันลงครับอย่าเก็บเอาไว้นะครับ เก็บไว้นานๆท่านผู้มีบารมีทั้งหลายครับ มาช่วยสังคมหน่อยครับ ให้สังคมมันสะอาดครับให้คนที่เขาอยากได้ของแท้ได้พบเจอครับ ครับ ครับให้เขาพิจารณาได้เองครับ ทุกคนก็มีสติด้วยกันล่ะครับทุกคนครับ พิจารณาช่วยกันนะครับเอามาลงครับอย่าเก็บเอาไว้นานๆแล้วเขา ก๊อปออกมาแล้วครับเอาตีสร้างสวาทกรรมต่างๆเนี่ยรวมกลุ่มรวมแก๊งรวมกวนเนี่ย มาตีของเหรียญของเราที่แท้ๆเราเก็บไว้เป็นของเหรียญของเก๊นะครับ ครับ ครับก็โดนกันมาเยอะแล้วครับ ครับเอาเหรียญแท้ๆอย่าไปถามนะครับเดี๋ยวอย่างนี้ไม่ต้องไปถามใครแล้วครับ ครับถ้าไม่แพงมากมาขายผมนะครับ ถ้าชัดๆคมๆอย่างนี้นะครับ ต้องเดิมๆนะครับ ครับถ้าไม่แพงมากมาขายผมครับ ครับเอามาให้ผมเช่าครับผมรับเช่าครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจราคาอยู่ที่ผมและคุณคุยกันนะครับ ครับ แต่ไม่ได้เป็นหลายๆล้านเป็นสิบๆล้านอะไรอย่างที่เขาคุยโม้คุยโตแล้วครับ ครับไม่ต้องพูดแล้วครับ เอาที่เราชอบเอาที่เราใช่เอาที่เราคุยกันได้ ไม่ขายไม่เป็นไรครับไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ ครับ ครับ มันต้องตรงไปตรงมานะครับ ครับมันจะเจริญรุ่งเรืองได้ครับ ครับสัจธรรมมันมีอยู่ครับ อยากชมองค์จริงเชิญนะครับ อยู่ที่ ตึกแดง สวนใกล้ๆสวนหลังสวนจตุจักรครับ ใกล้ๆสถานีบางซื่อครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ดูนะครับเหรียญจริงเขาเนียนๆนะครับ ครับสีก็ต้องเป็นสีอย่างนี้นะครับ ด่างๆใหม่ๆอยู่เนี่ยปั๊มนั่นก็ต้องพึงระวังนะครับ ผมให้ข้อควรสังเกตทุกท่านที่เป็นสมาชิกผมอย่างชัดเจนนะครับ ผมพูดผมไม่ได้ไปใส่ร้ายใครนะครับ ครับ บุคคลใดทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ครับจะเห็นเมื่อไหร่ จะพบเจอเมื่อไหร่นั่นสุดแท้แต่บุญวาสนาครับ ครับ ครับสวยไหมสวยไหมครับอย่างนี้สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยครับ แล้วคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ ยังมีพวกปิดตาม เนื้อสำริดเนื้อทองดอกบวบเนื้อตะกั่วผมยังมีจำนวนมากครับเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยมาลงครับ ลงพวกเหรียญนี้ไปก่อนครับเหรียญเก่าๆครับ ยังมีอีกเยอะหลากหลายมากครับชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ชมไปด้วยกันพิจารณาด้วยกันครับ ช่วยกันพิจารณาครับ เพื่อให้คนอยากได้ของแท้เขาได้พบเจอของสิ่งดีๆครับ มันจะได้เป็นสิริมงคลกับบุคคลที่เขาอยากได้ ที่เขาจ่ายสตังค์นะครับ ที่ได้มาด้วยยันไงนะครับดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับสวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ